นั่งส้วมอยู่ก็มีเรื่องได้พี่ก๊อฟ
เนี่ยคุณก็ไม่ให้ให้ผมแบบได้บิ้วอะไรก่อนเลยเนี่ย
มีเรื่องได้ทุกที่
คุณผู้ชมเดาออกเลยใช่ไหมนั่งชักโครกปุ๊บอะไรจะมา เอออะไรจะมามาอีกแล้วครับท่านน้องเหลือม น้องเหลือมมาอีกแล้วครับท่านครั้งนี้น้องหิวฮะ น้องหิวน้องก็เลยขอ งับไปหนึ่งครั้งนะฮะงับไปบริเวณอัณฑะของผู้ชายคนนี้
ค่ะ
น่ากลัวจริงๆทีมงานมีคลิปไหมหวาดเสียวไหมเฮ้ย
อุ๊ย ตัวใหญ่ด้วยนะ
โอ้ โห คุณผู้ชม ขนลุกฮะดูคุณเห็นเลือดไหม เนี่ยฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่น้องเหลือมนะฮะได้งับบริเวณอัณฑะของผู้ชายคนนี้ไปแล้วนะฮะผู้ชายคนนี้ชื่อว่าคุณธนัท
โอ๊ย
อายุสามสิบห้าปีเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเคยเจอน้องเหลือมมาแล้วหนึ่งครั้ง
ค่ะ
เมื่อประมาณหนึ่งเดือนที่แล้วตอนที่เจอฮะครั้งแรกเนี่ยเจอที่ห้องน้ำชั้นล่าง นะครับ ตอนนั้นเนี่ยเขารีบเอาฝาชักโครกปิดฮะน้องเหลือมก็รีบ เลื้อยหนีไป
ค่ะ
โอ้ยขนลุกเล่าไปขนลุกไปนะฮะหลังจากนั้นผ่านไปเขาบอกเขาไม่กล้าที่จะไปเข้าห้องน้ำชั้นหนึ่งอีกเลย
ค่ะ
นะฮะพยายามที่จะมาขึ้นชั้นสองแล้วก็คอยระวังตลอดก่อนจะใช้นะฮะกดชักโครกเอาที่สายชำระนะฮะฉีดลงไปทำทุกอย่างด้วยความระมัดระวัง
อืม
ไอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยฮะเขาบอกว่าตอนแรกเลยนะฮะ เขาไปใช้บริการ
ภาพน่ากลัว ภาพเนี้ย
โอ้ย
น่ากลัวอะ
อ่านไปหายใจไม่ทั่วท้องโอ้ยยาวมากเขาบอกว่าไปใช้บริการตอนแรกฮะหกโมงเช้าครับ ไม่มีอะไรครับหลังจากนั้นไปใช้บริการอีกครั้งหนึ่งตอนสิบโมง ระหว่างที่กำลังนั่งอยู่นั่นเองฮะอยู่ๆเอ๊ะ อะไรแป๊บๆบริเวณอัณฑะแวบแรกคิดอะไรรู้ไหม
ค่ะ ค่ะ
มดกัด เขาบอกอย่างนั้นจริงๆไม่
งั้นแปลว่ามันไม่ค่อยเจ็บ
ผมก็ไม่ทราบได้เขาบอก
<laughs> เจ็บนิดเดียว เจ็บเหมือนมดกัด
เออเออเขาบอกนึกว่ามดกัดนะเอ๊ะทำไมมดมันกัดนานเนาะ
<chuckles> อ้าว กัดไม่ปล่อย
ไม่เออไม่มันกัดไม่ปล่อยฮะนะฮะก็พยายามจะเอามือไปไง
อ
ก็เหมือนจะไปืตบมดแหละเออจะตบมดแหละฮะพอตบเท่านั้นแหละคุณผู้ชมเอ้ย
ม
เนี่ยฮะโอ้โหขนลุกเนี่ยฮะไปเจอน้อน น้อนงับค้างเลยฮะ งับค้างเลยเขาทำยังไงเรียงลำดับมาเลยนะฮะนะฮะก็จับสิฮะจากนั้นครับเอาผ้าฮะมาซับแล้วก็ห้ามเลือดต่อด้วยอะไรครับคุณผู้ชมเอาโทรศัพท์ครับมาบันทึกคลิป จากนั้นมีอีกต่อฮะสมองยังพอสั่งการได้มือที่ถือโทรศัพท์ฮะใช้นิ้วโป้งควานไปควานมาทำอะไรมิวทำอะไรทำอะไร
ทำไร แจ้งกู้ภัยเหรอ?
เอ้ยโทรหาคนรู้จักก่อนสิโทรหาพวกเบอร์ด่วนก่อนสิโทรหาเบอร์ด่วนฮะโทรหาเบอร์ด่วนนะฮะมาโทรไม่ติดโทรไม่ทำไงต่อดึงงูครับต้องดึงงูต้องจับมันไว้ดึงพยายามจะดึงขึ้นมาฮะแต่ว่างูมันสู้นะ
<chuckles> อ
เออดึงไม่ขึ้นฮะ
ืม
ดึงกันไปดึงกันมาดึงกันไปดึงมาดึงอยู่สิบนาทีคุณผู้ชมดึงอยู่สิบนาที สู้กันไปสู้กันมาถามว่าเขาถอดใจหรือยังยังฮะ มองซ้ายมองขวาเอาไงดีวะเฮ้ยแปรงขัดส้วมคว้ามับเลยครับ
อา
คว้ามับจังหวะนั้นเขาคิดได้อย่างเดียวฮะต้องตี
อืม
ตีอย่างเดียวครับเขาบอกต้องตีก่อนเพราะว่าต้องให้งูเนี่ยปล่อยจากเขาให้ได้ตีฮะตีตีตีจนงูสลบ งูสลบเสร็จทำไงฮะ เอาพาดเอาไว้ตรงชักโครก
แล้วทำไมพาดไว้ตรงชักโครกอะ
ก็กลัวมันจะเลื้อยหนีไป
อ๋อ เพราะเป็นจุดเกิดเหตุ เจ้าหน้าที่มาจะได้รู้ว่าผู้ก่อเหตุ
ถูกต้อง
ณจุดเกิดเหตุอยู่ตรงนี้
ถูกต้อง ถูกต้องจากนั้นครับพอพาดเอาไว้แล้ววิ่งนะฮะ วิ่งไปตามรอปภ ไปบอกเพื่อนบ้านแถวนั้นให้ช่วยเหลือหน่อยนะครับสุดท้ายเพื่อนข้างบ้านพาไปหาคุณหมอ
อา ค่ะ
คุณหมอบอกว่าโชคดีมากเขาคิดในใจโชคดีตรงไหนโดนงูกัด
<chuckles> โชคดีที่
ที่มันไม่ได้ว่าถึงขั้นต้องเย็บ
อ๋อ
นะฮะแต่ว่าคุณหมอนะครับก็ให้ฉีดยา กันบาดทะยักแล้วก็ให้ยาฆ่าเชื้อมาทานนะเขาบอกว่าเอาจริงอ่ะส่วนตัวเขาคุณผู้ชมเขากลัวงูมากแต่วินาทีนั้นน่ะเขาบอกเขาทำอะไรไม่ถูก
อืม
ทำได้แค่ตามนั้นแหละฮะจับงูพยายามดึงออกจากตัวเองเพราะว่าก็เป็นห่วงอัณฑะของตัวเองเหมือนกันนะฮะและที่ทุบเนี่ยไม่ใช่อะไรเลยนะคือคือกลัวว่างูมันจะไปไหนเพราะว่าไม่แน่ใจว่ามันเป็นงูมีพิษหรือเปล่า
อืม อืม
ก็อยากให้มันอยู่ตรงนั้นให้มันสลบแค่นั้นเองนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าคนก็ถามอีกว่าเอ้าแล้วทำไมทำไมพี่แบบว่า แบบไม่ไม่จับมันเอาไว้จ้ะ ก็นึกว่าพี่จับไว้ตอนแรกอ่ะ
ก็เขากลัวงูอะ
เขาบอกพอมันมีสติแล้วอะ
เขากลัว
ไม่กล้าจับแล้ว
อันนั้นคือจับแบบช่วยเอาชีวิตรอดอะ เอาชีวิตตัวเองรอด จับดึงออกไปก่อน
เออ
อย่างเงี้ย
อะดรีนาลีนมันหลั่งตอนนั้น
อื ม
นี่แหละนะฮะเขาก็มาโพสต์นะครับเป็นการเตือนภัยนะครับแล้วก็มีการแจ้งพี่ชายเขาซึ่งเป็นเจ้าของบ้าน ว่าให้ไปบอกมิบอกนิติด้วย
อืม ค่ะ
ให้เช็คพวกบ่อเกรอะหน่อย
อา ๆ บางทีพวกตะแกรงบ่อเกรอะ อะไรอย่างเงี้ย มันต้อง มันต้องดูให้ดีๆ
สุดยอด
ช่วงนี้เราเล่าข่าวงูทุกวันเลยด้วย
น่ากลัว
ทุกวันเลยอืม
อายุสามสิบห้า
อืม โอเค
จบให้ด้วยตรงนี้
<chuckles> แล้วพี่ก๊อฟรู้ได้ไงว่างูมันฉกเพราะมันหิว
ผมอ้าวแหมมันก็คงแบบว่าเออกินได้ไหมเนี่ย
<laughs> อ๋อเหรอ ๆ สงสัยเฉย ๆ แล้วทำไมเลือกกินส่วนนี้ ไม่รู้ไง <chuckles>